สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันมาดูน้องมีทองค่ะ นี่ค่ะมีทองน้องสุดท้องไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วตามพี่ไปแล้ว ตามพี่ไปแล้วตามพี่ไปแล้ว มาดูสามตัวนี้กินหญ้า นี่ค่ะ เออมันฝนจะตกค่ะ ดูสามตัวนี้กินหญ้าพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้วลูก คุณพ่อมาแล้ว นั่น กินหญ้าใหญ่เลย อันนี้ก็ คุณแม่ทองเทาค่ะ คุณแม่ทองเทาค่ะ กินไหมหญ้า ทำไมเป็นเหนื่อยๆล่ะลูกเหนื่อยรถเหรอ หนูเหนื่อยรถเหรอลูก ไปกินหญ้าในรังไปลูกไป ปลาคุริสเริ่มจับเลยเริ่มพาน้องเข้าบ้านเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปไหนดูพ่อ นั่นแหละมาก่อนเพื่อนเลยค่ะตัวนั้นน่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ